ไม่ทราบว่ามีพี่น้องคนไหนที่ รับใช้แล้วรู้สึกว่าพระเจ้าอวยพรและเป็นพระพรมากตั้งแต่มาอยู่ในการ ทรงสถิตของพระเจ้านะฮะแล้วก็อยากจะเป็นพยาน ว่าพระเจ้าทำอะไรในของตัวเองสักผมจะขอเวลาสัก 10-15 นาทีฟังคำพยานนิดหนึ่งใจพี่น้อง
คือท่านอาจารย์หมอ Varun เนี่ย ท่านเน้นเรื่องพระวิญญาณบริสุทธิ์นำชีวิต นะครับ
พูดใกล้ปากนิดหนึ่งนะครับใกล้ปากครับ
ครับ ทีนี้ว่าสิ่งที่ผมได้จริงๆเนี่ย ผมฟังคำเทศของหมอ Varun หมอ Varun ก็บอกว่า ท่านกับท่านชมภรรยาของท่านนะฮะอาจารย์ดา ว่าสวย ว่าน่ารัก นะครับ แล้วท่านก็สามารถที่จะเข้ากับภรรยาของท่านได้ โดยที่ว่าสมัยก่อนท่านกับภรรยาของท่านก็ทะเลาะกันแหลกลานเหมือนกัน ไม่ค่อยดีกันนะฮะ ทีนี้ว่าสิ่งที่จะเปลี่ยนได้เนี่ย คือพระวิญญาณที่จะเปลี่ยนได้
อาเมน
นะฮะอาจารย์โจเซฟอีกคนหนึ่งก็เหมือนกัน ก็ทะเลาะกับภรรยาแหลกลานเหมือนกัน
ความจริงออกมาแล้ว
และผมนะฮะผม ก็คิดว่าเพราะผมกับภรรยาผมก็ทะเลาะกันแหลกลานเหมือนกันอาจารย์หมอครับคือทะเลาะกันแบบว่าคือ ผมกับภรรยาคือการทะเลาะ ลูกๆก็คือรู้จักพ่อแม่คือทะเลาะแล้วมันต่างกันอย่าง คนอื่นที่ไม่เป็นคริสเตียนยังไงล่ะฮะ ผมกับคนอื่นก็เหมือนกันนะเพราะเป็นคริสเตียนก็ทะเลาะคนอื่นก็ทะเลาะเหมือนกัน อาจารย์หมอบอกว่า ภรรยาทำข้าวอร่อย ภรรยาน่ารัก แล้วก็ไม่ทะเลาะกันระยะหลังเขาไม่ทะเลาะกัน จะเป็นไปได้ไหมเนี่ยผมเนี่ยคนอย่างผมเนี่ยเป็นไปได้ไหมเนี่ยที่จะไม่ทะเลาะกับภรรยา เสร็จแล้วผมพูดไง ผมบอกนี่เธอน่ารักนะดาหลิง ผมจริงใจและไม่ได้จริงโจ้ เขาก็ยังหาว่าผมเล่นอยู่นั่นแหละ เขาหาว่าผมเล่นอยู่นั่นแหละ ใช่ไหมฮะแต่ผมก็บอกผมก็ขอพระวิญญาณทรงนำนะฮะ ผมขอพระวิญญาณทรงนำให้เราเปลี่ยนแปลง เธอก็ขอพระวิญญาณให้พระวิญญาณเปลี่ยนแปลงเธอเหมือนกัน เธอก็บอกว่าเธอก็เปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอเอง ไม่มาเปลี่ยนผม ผมก็ต้องพยายามเปลี่ยนแปลงแต่ว่าสิ่งที่ผมบอกผมยืนยันแน่นอน ว่า ผมจริงใจไม่ได้จริงโจ้ เพราะผมจริงใจผมก็บอกว่าผมจริงใจฮะเพราะว่าผมจริงใจไปแล้วแต่พักหลังภรรยาผมก็โกรธผม มีนะฮะแต่โกรธแป๊บเดียวแล้วเธอก็หายโกรธ ผมก็ไม่โกรธ ก็ต่างคนต่างอยู่กันนี่แหละครับ ที่ว่าเรา คริสเตียนต่างกับคนอื่นยังไง คริสเตียนเราอาศัยพระวิญญาณบริสุทธิ์ นำการเปลี่ยนแปลง ตัวเราเอง อย่าคิดว่าตัวเองเนี่ยดี อย่าคิดว่าตัวเองเนี่ยเก่ง เพราะว่าการอยู่ด้วยกันเนี่ยคือจำเป็นจะต้อง อภัยซึ่งกันและกัน จะโกรธกันก็โกรธเดี๋ยวเดียวโกรธก็โกรธได้ครับแต่เดี๋ยวเดียว เมื่อโกรธเดี๋ยวเดียวเนี่ยก็ครอบครัวก็เป็นสุขเดี๋ยวนี้ลูกๆก็แปลกใจ
โอ้
เอ๊ะ
สรรเสริญพระเจ้า
ไม่เหมือนเก่าแล้วนี่ ไอ้เก่าๆแล้วพ่อแม่คือสัญลักษณ์ของการทะเลาะ แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แล้วนี่ทำไมพ่อแม่ไม่ทะเลาะกันอ่ะ
<laughs> ฮาเลลูยา
ขอบคุณครับ
<laughs> โอ้สรรเสริญ